สนับสนุนข่าวโดย เจิสแอนด์กลอส สวย เนียนใส บายจุ๋ยวรัทยา
นายอำเภอลาดหลุมแก้วเปิดการประชุมโครงการสำรวจและออกแบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนจังหวัดปทุมธานีครั้งที่ 1
เก๋งซิ่งเสียหลัก พุ่งทะลุอู่ซ่อมรถ ชนระเนระนาดคนขับเสียชีวิต
โรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้ร่วมกับบริษัทไทยบริดจสโตนจำกัด จัดโครงการมือสีเขียวพิเศษ Green Hand Special สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิต มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ นายอำเภอลาดหลุมแก้วเปิดการประชุมโครงการสำรวจและออกแบบ การป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนจังหวัดปทุมธานีครั้งที่ 1 ค่ะ วันที่ 3 ตุลาคม 2557 เวลา 9:30 น.ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี นายพิชยาวงศ์ไกรศรีทอง นายอำเภอลาดหลุมแก้วเปิดการประชุมโครงการสำรวจและออกแบบป้องกันน้ำท่วม พื้นที่ชุมชนจังหวัดปทุมธานีครั้งที่ 1 เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐและองค์กรเอกชน ผู้นำชุมชนและผู้สนใจ รวมทั้งสื่อมวลชนได้รับทราบข้อมูล และร่วมระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางแก้ไขปัญหาน้ำท่วม พื้นที่ชุมชนและรูปแบบองค์ประกอบของโครงการ นางอัญชลี ลิ้วธงชัย โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่า โครงการสำรวจและออกแบบระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนจังหวัดปทุมธานี เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกันยายน 2556 กำหนดปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จภายใน 540 วัน โดยกรมโยธาธิการและผังเมือง ได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ประกอบด้วย บริษัทปัญญาคอนซัลแตนท์จำกัด บริษัทครีเอทีฟเทคโนโลยีจำกัด และบริษัทฟอร์เทียแอนจิเนียริ่งคอนซัลแทนท์จำกัด ดำเนินการศึกษาสำรวจและออกแบบโครงการสำรวจ และออกแบบระบบการป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนจังหวัดปทุมธานี ดำเนินการประชุมระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2557 ณ พื้นที่ดำเนินการร่วม 10 แห่ง ได้แก่วันที่ 6 ตุลาคม เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา จัดที่เทศบาลตำบลบางเตย 7 ตุลาคม จัดที่เทศบาลเมืองปทุมธานี 9 ตุลาคม เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาที่เทศบาลตำบลบางกะดี และวัดโบสถ์ ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง 13 ตุลาคม เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาที่ว่าการอำเภอคลองหลวง 14 ตุลาคม ที่เทศบาลตำบลท่าโขลง 15 ตุลาคม ที่เทศบาลนครรังสิต 16 ตุลาคม ที่เทศบาลตำบลคูคต และวันที่ 17 ตุลาคม ที่เทศบาลตำบลบางหลวง เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ เก๋งซิ่งเสียหลักพุ่งทะลุอู่ซ่อมรถชนระเนระนาดคนขับเสียชีวิตค่ะ เมื่อเวลา 21:30 น.ของวันที่ 3 ตุลาคม 2557 พันตำรวจตรีภูมิเรศอินคง สารวัตรร้อยเวรสอบสวน สภ.ธัญบุรี รับแจ้ง มีอุบัติเหตุ รถยนต์นั่งส่วนบุคคล เสียหลักพุ่งเข้าชนอู่ซ่อมรถยนต์ มีผู้เสียชีวิต ที่เกิดเหตุ อู่สวิตซ่อมรถยนต์ ตั้งอยู่เลขที่ 49 หมู่ที่ 2 ตำบลบึงสนั่น อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หลังรับแจ้งจึงรุดไปที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยอาสาสมัคร มูลนิธิปอเต็กตึง รถกู้ชีพ โรงพยาบาลธัญบุรี ในที่เกิดเหตุ พบรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ยี่ห้อฮอนด้า รุ่นแอคคอร์ดสีแดง หมายเลขทะเบียน จจาน ททหาร 6917 กทม เสียหลักชนเข้าไปภายในอู่ซ่อมรถยนต์ ชื่ออู่สวิต ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนปลูกสร้างแบบโครงชั้นเดียว โครงสร้างเหล็ก หลังคากระเบื้อง เนื้อที่ประมาณ 40 ตารางวา จนตัวโครงสร้างได้รับความเสียหาย เสาเหล็กหัก2ต้น รั้วเหล็กพังยับเยิน นอกจากนี้ความแรงทำให้รถยนต์ ส่งผลให้ผู้ขับขี่เสียชีวิต ทราบชื่อต่อมา นายวุฒิศักดิ์ถาโอด อายุ 51 ปี อยู่บ้านเลขที่ 39/1718 หมู่ที่ 1 ตำบลบึงน้ำรัก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นรองประธานหมู่บ้านกรีนการ์เด้นโฮม ความแรงของรถยนต์ยังพุ่งชนรถนั่งส่วนบุคคล ยี่ห้อเปอโยสีดำ หมายเลขทะเบียน 3 ชช้าง 0583 กทม ซึ่งเป็นรถเจ้าของอู่ได้รับความเสียหาย ทางด้านนายสวิทย์จงศิริ อายุ 51 ปี เจ้าของอู่เปิดเผยว่า ขณะเกิดเหตุตนพาครอบครัวออกไปทำธุระด้านนอก โดยมีญาติโทรไปแจ้งว่ามีรถยนต์เสียหลัก พุ่งเข้าชนอู่จนได้รับความเสียหาย จึงเดินทางกลับมาดู ถือว่าโชคดีที่ตนเองออกไปข้างนอก ไม่นั้นคงจะได้รับบาดเจ็บ ทางด้านพันตำรวจตรีภูมิเรศอินคง สารวัตรร้อยเวรสอบสวน สภ.ธัญบุรี เปิดเผยว่าเบื้องต้นได้ให้อาสาสมัคร มูลนิธิปอเต็กตึง นำร่างผู้เสียชีวิต ส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อรอญาติรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา และจะได้สอบสวนหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ
ข่าวต่อมานะคะ โรงเรียนวัดท่าไม้ร่วมกับบริษัทไทยบริดจสโตนจำกัด จัดโครงการมือสีเขียวพิเศษ Green Hand Special ค่ะ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมา ที่โรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้ ร่วมกับบริษัทไทยบริดจสโตนจำกัด จัดโครงการมือสีเขียว Green Hand Special ที่โรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้ อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี นางกาญจนาคล้ายพุ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้ นำยุวเกษตรกรพร้อมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 ชาวบ้านและพนักงานบริษัทไทยบริดจสโตนจำกัด ร่วมกันเกี่ยวข้าวไซเบอรี่ในกิจกรรม Green Hand Special ร่วมใจพลิกฟื้นวิถีไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราช 2557 นี้ค่ะ
ข่าวต่อไปมาพบกับสถานการณ์ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ กรมชลประทาน เตือนต้องประหยัดน้ำ ลดเสี่ยงขาดน้ำในหน้าแล้งค่ะ ศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ กรมชลประทาน รายงานสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่เป็นแหล่งน้ำต้นทุนของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ล่าสุด 2 ตุลาคม 2557 สถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา สถานี C2 อำเภอเมืองนครสวรรค์ มีปริมาณน้ำไหลผ่าน 858 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที รับน้ำได้สูงสุด 3,590 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งประมาณ 5.55 เมตร สถานี 43 เขื่อนเจ้าพระยา จังหวัดชัยนาท มีปริมาณน้ำไหลผ่าน 669 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที รับน้ำได้สูงสุด 2,840 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำด้านท้ายเขื่อนยังต่ำกว่าตลิ่งประมาณ 6.44 เมตร และที่อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีปริมาณน้ำไหลผ่านประมาณ 874 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งประมาณ 2.70 เมตร ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านอำเภอบางไทรเป็นจุดวัดปริมาณน้ำที่ไหลผ่านเข้าสู่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่มีความสามารถรับน้ำได้สูงสุด 3,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ในเกณฑ์ปกติ อันหนึ่ง กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้อากาศเย็นจากประเทศจีนจะเคลื่อนตัวกดดันแนวฝนของไทยลงมายังภาคกลางทำให้ภาคเหนือแทบจะไม่มีฝนมาเติมในเขื่อนภูมิพลอีก จึงคาดได้ว่าณวันที่ 1 พฤศจิกายน 2557 ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นฤดูแล้ง เขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์จะมีปริมาณน้ำใช้การได้รวมกันประมาณ 5,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น โดยจะต้องกันน้ำไว้ใช้ในต้นฤดูฝนปีหน้าอีกประมาณ 3,400 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อให้ชาวนาเริ่มปลูกข้าวได้พร้อมกัน ลดปัญหาในช่วงน้ำหลาก นอกจากนี้ยังต้องจัดสรรน้ำให้กับการผลิตน้ำประปาในพื้นที่ภาคกลางรวม 22 จังหวัด ประมาณ 1,100 ล้านลูกบาศก์เมตร และน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศ ไม่ให้น้ำเค็มรุกล้ำแม่น้ำเจ้าพระยาอีกประมาณ 1,400 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งมีความจำเป็นต้องดึงน้ำจากเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มาช่วยเสริมการใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำทั้งสองแห่ง ทั้งนี้ในช่วงฤดูแล้งของปีนี้ขอให้ทุกฝ่ายใช้น้ำอย่างประหยัด เพื่อลดปัญหากระทบกันเป็นลูกโซ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ไม่มีการจัดสรรน้ำเพื่อสนับสนุนการทำนาปรัง ดังนั้นจึงขอให้เกษตรกรรับฟังข้อมูลข่าวสารจากทางราชการ และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และหากมีการใช้น้ำทำนาปรัง ปริมาณน้ำที่ระบายมาจากเขื่อนจะถูกนำไปใช้ในระหว่างทาง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อน้ำจืด ไปไล่น้ำเค็มมีไม่เพียงพอ และกระทบต่อไปยังการผลิตน้ำประปา เนื่องจากปัญหาค่าความเค็มที่สูงขึ้น รวมถึงภาคเกษตรกรอื่นๆ เช่น ผัก ผลไม้ และการเลี้ยงปลาในกระชังจะเสียหายทั้งหมด หากน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามีค่าความเค็มสูงในช่วงฤดูแล้งค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ทางทีมงานข่าว LC News ของเราได้มีเคล็ดลับคู่บ้านดีๆ มาฝากกันอีกเช่นเคย จะเป็นเคล็ดลับอะไรนั้น เราไปดูกันพร้อมๆกันเลยค่ะ ในช่วงเคล็ดไม่ลับกับ LC ตอนเคล็ดลับน่ารู้คู่ครัวไทยค่ะ
ตอน
เคล็ดลับน่ารู้คู่ครัวไทย ทำอย่างไรให้ผักสลัดสดและกรอบอยู่เสมอ ปัญหานี้แก้ไขได้ด้วยวิธีที่ง่ายนิดเดียว นั่นคือ เมื่อคุณฉีกหรือหั่นผักสลัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำไปล้างน้ำสะอาด จากนั้นแช่น้ำประมาณ 5 นาที แล้วนำเกลือใส่ลงไปในน้ำที่แช่เล็กน้อย เพียงเท่านี้ ผักของคุณก็จะกรอบและสดสะอาดค่ะ ส่วนหัวหอมและกระเทียมจะทำอย่างไรให้สดและห่างไกลจากเชื้อรา หลายครั้งที่เจอปัญหาเมื่อซื้อหัวหอมสดและกระเทียมสด มาในปริมาณมากๆ แต่ใช้ไม่หมดในทันที จะทิ้งก็เสียดายเลยวางทิ้งไว้ แต่เจ้ากรรม วางไว้ในตู้เย็นนานเข้าก็เฉา และวางนอกตู้เย็นก็ขึ้นรา ปัญหานี้จริงๆแล้วมีวิธีแก้ไขค่ะ โดยนำไปล้างน้ำให้สะอาดเรียบร้อย แล้วตัดเป็นช่อๆ ใส่ถุงพลาสติกจนเต็มถุง จากนั้นปิดปากถุงให้แน่น แล้วนำไปแช่ไว้ในช่องแช่แข็งค่ะ ส่วนจะทำอย่างไรให้ถั่วงอกขาวสะอาดและน่ารับประทาน ถั่วงอกที่เราคุ้นเคยกันนั้น หลายๆครั้งก็ทำให้เราเอือมระอา เพราะด้วยผิวที่ขาวบอบบางของมัน โดนลมเพียงไม่กี่นาที ก็คล้ำเสีย ดูไม่น่ามอง ไม่น่ารับประทานเอาเสียเลย แต่วิธีง่ายๆ ที่จะมาจัดการกับปัญหาเหล่านี้ ยังคงมีอยู่ค่ะ โดยนำถั่วงอกมาแช่ในน้ำสะอาดให้ท่วม บีบน้ำมะนาวลงไปประมาณ1ซีก จากนั้นแช่ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีเท่านั้น คุณก็จะเริ่มเห็นความขาวสะอาด สดใส น่ารับประทานแล้วค่ะ ซึ่งผักอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นอาหารโปรดของหลายๆคนนะคะ ซึ่งคุณพ่อบ้านแม่บ้านก็มีหลายครั้งเช่นกัน ที่เกิดปัญหาว่า เมื่อเวลาหั่นทิ้งไว้นานๆ หัวปลีมักจะมีสีดำคล้ำไม่น่ารับประทาน เรามีวิธีค่ะ ที่จะไม่ทำให้หัวปลีดำ นั่นก็คือ เพียงแค่คุณนำหัวปลีแช่ลงไปในน้ำส้มสายชู หรือน้ำมะขามเปียกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที จากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาด ผิวของหัวปลีที่ถูกแช่ไว้ ก็จะยังคงสภาพเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
อย่าลืมนำเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปใช้นะคะคุณแม่บ้าน
ค่ะ ขอขอบคุณเนื้อหาดีๆ จากนิตยสารแม่บ้านค่ะ
และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ดิฉันจิราพัฒน์เจลรำ คุณดวงทิพย์ขุนทน และทีมงานข่าวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ